เราไม่เคยสนเรื่องราคานะคุณค่าของรถไม่ได้อยู่ที่ราคามันอยู่ที่ตรงนี้คนบางคนขับรถ Vios รถ Altis รถ Civic รถญี่ปุ่นอะไรก็ได้ที่คุณซื้อมาใช้งานในชีวิตประจำวันแต่คุณซื้อมันด้วยเงินจากเงินเดือนก้อนแรกของคุณมันซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณถ้าถามพี่นั่นรถคลาสสิกมันคลาสสิกสำหรับเรามันไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครจงรักมันดูแลมันมูลค่าทางวัตถุมันคือมูลค่าทางวัตถุแต่มูลค่าทางจิตใจอ่ะมันก็คืออย่างนึงอยากให้เด็กอยากให้คนเล่นรถภูมิใจกับของที่เรามีสิ่งที่เราเป็น คิดจะทำอย่างอื่นไหมเหรอตายพร้อมไปกับมันนี่แหละไม่ได้คงไม่ได้คิดไปทำอย่างอื่นแล้วแหละแต่คงมีมุมมองที่อาจจะมีการเสพความสุขในมุมใหม่ๆแล้วอาจจะไม่ต้องทำรถก็ได้เพราะว่าวันนั้นแรงเราคงหมดแล้วแหละแล้วก็แก่ตายไปพร้อมสิ่งที่เรารัก